คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าคุณรู้จักเพื่อนบ้านของคุณดีแค่ไหน ความลับอะไรบ้างที่อาจซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มที่เป็นมิตรและการทักทายกันอย่างเป็นกันเอง แม้จะไม่มีวิธีที่สมบูรณ์แบบในการระบุบุคคลที่อาจเป็นอันตรายในหมู่คนรอบข้างเรา แต่นักจิตวิทยาและนักสืบเห็นตรงกันว่าผู้ที่มีแนวโน้มทางจิต psychopathic tendencies มีโอกาสสูงที่จะก่ออาชญากรรมรุนแรงได้หากพฤติกรรมของใครบางคนทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ Resist Alarm Bells การรักษาระยะห่างจึงเป็นเรื่องที่ฉลาด Wise คดีสุดสะเทือนขวัญ Chilling นี้เกี่ยวข้องกับ บอบไบรอันและเบลลี่มาคู่รักที่ชีวิตดูเหมือนนิยายรักพวกเขารักกันอย่างลึกซึ้ง มีฐานะทางการเงินมั่นคง และกระตือรือร้นที่จะออกสำรวจโลกกว้างร่วมกันเสมอความสุขของพวกเขานั้นชัดเจน Evident ต่อทุกคนที่รู้จักพวกเขาอย่างไรก็ตามชีวิตที่งดงาม idyllic ของพวกเขากลับพลิกผันไปในทางโศกนาฏกรรม Tragic Turn หลังจากที่พวกเขาย้ายไปอยู่ย่านใหม่ไม่นานหลังจากย้ายเข้าอยู่ทั้งสอง ก็ถูกพบเป็นศพในบ้านของพวกเขาหลักฐานเลือด Blood Evidence ในที่เกิดเหตุชี้ให้นักสืบไปยังบ้านใกล้เคียงและแรงจูงใจ Motive เบื้องหลังอาชญากรรมนี้ทำให้แม้แต่นักสืบผู้เชี่ยวชาญ Veteran ก็ยังต้องตกตะลึง Stunned ไบรอันและเบเวอรี่พบกันครั้งแรกในฤดูใบไม้ผลิปี 2001 ในงานปาร์ตี้ที่จัดโดยเพื่อนร่วมกันทั้งคู่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยในขณะนั้น และจากวินาทีแรกที่พวกเขาเห็นกันก็เป็นที่ชัดเจน Clear ว่าพวกเขาได้พบกับบางสิ่งที่พิเศษ extraordinary สิ่งที่เริ่มต้นจากการชื่นชมซึ่งกันและกัน mutual admiration ได้เบ่งบานอย่างรวดเร็วไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง deep connection และทั้งสองก็แยกจากกันไม่ได้ inseparable ในฤดูร้อนนั้น พวกเขาผลัดกันไปเยี่ยมครอบครัวของกันและกันแนะนำคู่ของตนให้พ่อแม่รู้จักและแสดงเจตตน หาที่จริงจัง serious intentions ครอบครัวทั้งสองต่างก็เห็นชอบ wholeheartedly approved กับความสัมพันธ์นี้และประหลาดใจ marveling ว่าพวกเขาเข้ากันได้ดีเพียงใดตั้งแต่ยังเด็กไบรอันและเบเวอรี่ก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความรักการผจญภัย Adventure เบเวอรี่เป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์ Gifted Athlete เธอเก่งกาจทั้งเบสบอลและกรีฑาเล่นกีตาร์ได้อย่างง่ายดาย effortlessly และมีความสามารถพิเศษ แนะ ในการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ รอยยิ้มที่อบอุ่นและบุคลิกที่สดใส vibrant ของเธอทำให้เธอเป็นที่รักใคร่ beloved ในหมู่เพื่อนฝูงและคนรู้จักในทางกลับกันไบรอันถูกดึงดูดเข้าหาสิ่งที่น่าตื่นเต้น thrilling และไม่ธรรมดา unconventional การปีนผาการโต้คลื่นและการดำน้ำเป็นสิ่งที่เขาสนใจและเขายอมรับความเสี่ยง risk ในฐานะความท้าทายมากกว่าอันตรายนักผจญภัยตัวจริงเขาตั้งใจจะไปเยือนสถานที่ใหม่และฝึกฝนทักษะใหม่ๆทุกปีเมื่อไบรอันและเบเวอรี่พบกันและเริ่มพูดคุยกันพวกเขาตระหนักในทันทีว่าพวกเขามีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย Adventurous Spirit เหมือนกันความผูกพันนี้กลายเป็นรากฐานสำหรับความสัมพันธ์ที่เร่าร้อน P.
Oceanic และเติมเต็ม Fulfilling ของพวกเขาพวกเขาปีนเขาเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดดำดิ่งสู่ห้วงลึกของมหาสมุทรและพิชิตทุกคลื่นและทุกยอดเขาที่ขวางหน้าแม้ว่าความรักของพวกเขาจะดูเหมือนพายุหมุน Whirlwind Romance และความผูกพันที่สมบูรณ์แบบ Seemingly Perfect แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะแต่งงาน พวกเขาต้องการเรียนให้จบก่อนหลังจากสำเร็จการศึกษา พวกเขาก็หันมาให้ความสนใจกับการเก็บเงินซื้อบ้านไบรอันเริ่มต้นอาชีพที่สดใส Promising Career ในบริษัทอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งขณะที่เบเวอร์ลี่ประสบความสำเร็จในฐานะผู้บริหารโรงแรม ซึ่งความสามารถด้านภาษาหลายภาษา Multilingual Talents ของเธอเป็นทรัพย์สินที่มีค่า Tremendous Asset อนาคตของพวกเขาดูสดใส เต็มไปด้วยความรักการผจญภัยและความฝันร่วมกันจนกระทั่งเรื่องราวของพวกเขาพลิกผันไปในทางที่เลวร้าย Devastating Turn ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2006 ไบรอันและเบเวอร์ลี่ได้เป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการ โดยจัดพิธีแต่งงานเล็กๆ ริมมหาสมุทรท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทพวกเขาแลกเปลี่ยนคำปฏิญาณในฉากที่งดงาม Picturesque Setting หลังงานแต่งงานพวกเขาก็ออกเดินทางฮันนีมูนเป็นเวลานานสำรวจหลายประเทศ ด้วยกันเมื่อกลับมาทั้งคู่ก็ซื้อบ้านหลังใหญ่ในเมืองแกรมเมืองที่เงียบสงบ Quiet Town ในมลรัฐเคลียร์ฟิลด์รัฐเพนซิลเวเนียตั้งอยู่ใกล้ป่าและแม่น้ำพื้นที่ที่สวยงาม Scenic และมีประชากรเบาบาง Sparsely populated แห่งนี้ดูเหมือน น่าจะเหมาะสมอย่างยิ่ง ไอเดียสำหรับการเริ่มต้นครอบครัวและการใช้ชีวิตที่สงบสุข Tranquil Life ไบรอันทำงานเป็นวิศวกรให้กับบริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในขณะที่เบเวอร์ลี่มุ่งเน้นไปที่งานแปลภาษาของเธอและตัดสินใจเรียนต่อปริญญาที่สองทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านอย่างรวดเร็วและสร้างมิตรภาพใหม่ๆในชุมชนของพวกเขาอย่างไรก็ตามชีวิตที่สุขสันต์ Joyful และไร้กังวล Carefree Life ของพวกเขาก็จบลงอย่างน่าเศร้า Tragically Short-lived ในเช้าวันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2007 สตีเวนเพื่อนของไบรอันมาถึงบ้านของพวกเขาประมาณ 8 นาฬิกา ทั้งสองวางแผนจะไปตกปลา แต่เมื่อสตีเวนเคาะประตูก็ไม่มีการตอบรับ เขาคิดว่าไบรอันคงนอนตื่นสายสตีเวนจึงเคาะอีกครั้งเสียงดังกว่าเดิม แต่บ้านยังคงเงียบสงัด Silent เขาคิดว่าเพื่อนอาจจะลืมแผนการของพวกเขาสตีเวนจึงรออยู่ในรถเป็นเวลา 30 นาที พยายามโทรหาไบรอันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีใครรับสายด้วยความหงุดหงิด frustrated และรำคาญเล็กน้อย slightly annoyed สตีเวนจึงตัดสินใจไปเองเพราะเขามีอุปกรณ์ตกปลาครบครัน เมื่อวันเวลาผ่านไปและเขาก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากไบรอันหรือเบเวอร์ลี่สตีเวนก็รู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น Increasingly ในบ่ายวันนั้นเขาก็ลับไปที่บ้านของพวกเขาอีกครั้งเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง และก็ยังไม่มีใครตอบประตูด้วยความเป็นห่วง Concerned สตีเวนจึงตัดสินใจเดินไปรอบๆทรัพย์สินและมองลอดหน้าต่างไบรอันไม่ใช่คนประเภทที่จะหายตัวไปโดยไม่บอกใครและความไม่สบายใจ Unease ที่เพิ่มขึ้นของสตีเวนก็ผลักดันให้เขาต้องตรวจสอบเพิ่มเติม investigate further เมื่อเขาไปถึงโรงรถสตีเวนมองลอดหน้าต่างบานเล็กๆ และเห็นรถของคู่รักจอดอยู่ข้างในซึ่งยิ่งทำให้ความวิตกกังวล anxiety ของเขาเพิ่มขึ้นเขาย้ายไปที่หน้าต่างห้องนั่งเล่น และพยายามมองเข้าไปข้างในแต่มันก็เริ่มมืดแล้ว และไม่มีไฟในบ้านทำให้ยากที่จะมองเห็นอะไรได้ชัดเจน clearly สิ่งที่เขาเห็นเพียงเล็กน้อยทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง Heart race โทรทัศน์นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นและบางสิ่งบางอย่าง something large ที่ใหญ่ large และนิ่งสงบ still ดูเหมือนจะอยู่บนพื้นสตีเวนรีบไปที่รถดึงไฟฉายตกปลาของเขาออกมา และส่องลำแสงเข้าไปในห้องนั่งเล่นภาพที่เห็นทำให้เขาตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว Froze him in terror บนพื้นมีศพสองร่างถูกคลุมด้วยผ้าห่มที่โชกเลือด blood-soaked blanket เท้าเปล่าโผล่ออกมาข้างหนึ่ง และมือปรากฏให้เห็นอีกข้างหนึ่งด้วยความหวาดกลัว Horrified สตีเวนโทรศัพท์แจ้งบริการฉุกเฉินทันที และอยู่ข้างนอกบ้านรอการมาถึงของเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอย่างกังวล Anxiously เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุสตีเวนเป็นคนแรกที่ถูกสอบสวนเขาเล่าเหตุการณ์ในวันนั้น และแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง Deep regret ที่ไม่ได้ตรวจสอบเพิ่มเติมในการมาเยือนครั้งก่อนในขณะที่ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุ พวกเขาสังเกตเห็นว่าประตูหน้าไม่ได้ล็อก และไม่มีร่องรอยของการงัดแงะทำให้เกิดความสงสัยทันที Immediate suspicions ภายในห้องนั่งเล่นพวกเขาพบร่างที่ไร้ชีวิต Lifeless bodies ของไบรอันและเบเวอร์ลี่การสังเกตเบื้องต้นชี้ให้เห็นว่าทั้งคู่เสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อย 12 ชั่วโมงสาเหตุการเสียชีวิตได้ รับการยืนยันว่าเกิดจากบาดแผลจากกระสุนปืน Gunshot wounds ที่เกิดจากอาวุธปืนขนาดใหญ่เหยื่อแต่ละรายถูกยิง3ครั้งอย่างแม่นยำ Precision ไม่มีโอกาสรอดลักษณะการโจมตีที่วางแผนไว้ Calculated nature บ่งชี้ว่าผู้โจมตีกระทำด้วยความตั้งใจ Determination และไตร่ตรอง Deliberation อย่างไรก็ตามแรงจูงใจ Motive ยังคงไม่ชัดเจน Unclear ไม่มีร่องรอยของการโจรกรรมทรัพย์สินส่วนตัวรวมถึงโทรศัพท์มือถือและเงินสดก็ยังอยู่ครบถ้วนทำให้ตัดเรื่องการปล้นออกไปนอกจากนี้ ไม่มีหลักฐานของการต่อสู้หรือการบาดเจ็บอื่นๆ บนร่างกายนอกเหนือจากบาดแผลจากกระสุนปืนนักสืบ จึงต้องพิจารณาว่านี่เป็นการประหารชีวิตที่วางแผนไว้ Planned execution หรือการกระทำที่เป็นส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง Deeply personal act of vengeance พยานรายงานว่าคู่รักคู่นี้ไม่มีศัตรูที่รู้จักหรือความขัดแย้งที่กำลังดำเนินอยู่ อย่างไรก็ตามหลักฐานในที่เกิดเหตุบ่งชี้ว่าศพถูกเคลื่อนย้ายหลังจากถูกสังหารรอยลากที่เปื้อนเลือดนำนักสืบไปสู่ข้อสรุปว่าผู้โจมตีพยายามจะทำความสะอาดที่เกิดเหตุอย่างไม่ระมัดระวัง Clumsily attempted to clean up รอยเปื้อนเลือดและการกระเด็นของเลือดบนผนังและเฟอร์นิเจอร์เน้นย้ำถึงตำแหน่งของเหยื่อระหว่างการโจมตี พบปลอกกระสุนปืน 6 ปลอกในที่เกิดเหตุ และน่าแปลกใจที่ผู้กระทำความผิดไม่ได้พยายามที่จะเก็บรวบรวมไว้การวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ในภายหลังยืนยันว่าอาวุธที่ใช้คือปืนพกลูกโม่ขนาด 22 A22 Caliber R Revolver นักสืบสรุปว่าเหยื่อทั้งสองถูกยิงด้วยอาวุธเดียวกันมีแนวโน้มว่าถูกใช้โดยผู้โจมตีเพียงคนเดียวกันที่ประตูหน้าไม่ได้ถูกงัดแงะบ่งชี้ว่าคู่รักได้อนุญาตให้ผู้กระทำความผิดเข้ามาเอง นักสืบทฤษฎีว่าไบรอันอาจตอบรับการเคาะประตูจดจำผู้มาเยือนได้และอนุญาตให้เข้ามาได้บางทีเขาอาจหันไปทางห้องนั่งเล่นหลังจากเชิญบุคคลนั้นเข้ามาแล้วก็ถูกยิงในระยะประชิดที่ด้านหลังกระสุนนัดหนึ่งทะลุร่างของเขาและโดนโทรทัศน์ทำให้มันร่วงลงบนพื้นความโกลาหลน่าจะดึงเบเวอร์ลี่ออกมาจากห้องนอน เมื่อเห็นสามีของเธอนอนอยู่ในกองเลือดและผู้โจมตีที่ติดอาวุธเธอก็พยายามที่จะหลบหนีแต่โชคร้ายที่เธอถูกยิง3ครั้งที่ด้านหลังก่อนที่เธอจะล้มลงในโถงทางเดินร่างของเธอถูกลากเข้าไปในห้องนั่งเล่นในภายหลังและวางไว้ข้างไบรอันเหยื่อทั้งสองยังคงสวมชุดอยู่บ่งชี้ว่าอาชญากรรมน่าจะเกิดขึ้นในตอนเช้าตรู่ขณะที่พวกเขายังหลับอยู่เหตุผลที่คลุมศพด้วยผ้าห่มยังคงไม่ชัดเจนการพยายามทำความสะอาดไม่สมบูรณ์และไม่เป็นระเบียบ disorganized ทำให้มีหลักฐานเหลืออยู่มากกว่าที่ถูกลบออกไปรอยลากถูกป้ายปนเปื้อนราวกับว่ามี นอพยายามจะเช็ดมันออกไปแต่กลับทำให้เละเทะยิ่งขึ้นคราบเลือดขนาดใหญ่ใกล้กับศพแสดงให้เห็นร่องรอยของการถูกรบกวนราวกับว่ามีคนพยายามจะทำความสะอาดมัน ด้านหลังโซฟานักสืบพบไม้กวาดพลาสติกที่มีคราบเลือดแห้งติดอยู่บนขนแปรงแม้ว่าด้ามไม้กวาดจะถูกเช็ดลายนิ้วมือออกอย่างพิถีพิถัน meticulously แต่มันก็ถูกทิ้งไว้เห็นได้ชัด evident ว่าเครื่องมือนี้ถูกใช้เพื่ออะไรผู้โจมตีพยายามจะลบรอยรองเท้าเปื้อนเลือดออกจากพื้นโดยขัดอย่างทุ่มเท painstaking effort เช่นเดียวกันพบรอยนิ้วมือและรอยฝ่ามือที่ถูกป้ายยาปนเปื้อนบนผนังเฟอร์นิเจอร์และมือจับประตูทำให้การระบุตัวตนเป็นไปได้ยาก challenging แม้จะมีความพยายามของผู้กระทำความผิดที่จะปิดบังร่องรอยของพวกเขาผู้เอ เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ที่มีประสบการณ์รู้ดีว่ายิ่งอาชญากรอยู่ที่เกิดเหตุนานเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งทิ้งหลักฐานโดยไม่ตั้งใจ inadvertently มากขึ้นเท่านั้นยิ่งอาชญากรอยู่ที่เกิดเหตุนานเท่าไหร่โอกาสที่จะทิ้งหลักฐานที่มีส่วนในการกระทำผิด incriminating evidence ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นเช่นนั้นเมื่อนักสืบพบเบาะแสสำคัญบนผ้าห่มที่คลุมศพเหยื่อรอยรองเท้าบูทบางส่วน A partial boot print ในตอนแรกรอยพิมพ์ไม่ชัดเจน obvious เพราะมันไม่ได้เปื้อนเลือดแต่เป็นรอยที่พิมพ์อยู่ในบริเวณ ที่พื้นมีเลือดบางๆและรูปแบบร่องรอยรองเท้าก็มองเห็นได้บนผ้าห่มถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้ระบุว่ารอยรองเท้านั้นเป็นของรองเท้าบูททำงานหนักยี่ห้อหายาก Rare Brand of Heavy Duty Work Boots ที่มีรูปแบบพื้นรองเท้าที่เป็นเอกลักษณ์ Unique Sole Pattern การสอบสวนเพิ่มเติมเผยให้เห็นว่าบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งในเคลียร์เพิ่งซื้อรองเท้าบูทยี่ห้อเดียวกันนี้หลายคู่ด้วยเบาะแสนี้นักสืบจึงเริ่มสอบปากคำพนักงานของบริษัทนอกเหนือจากรอยรองเท้าบูทและนักสืบยังพบรอยฝ่ามือ palm print บนพื้นผิวหนึ่งของบ้านนี้ดูเหมือนจะเป็นความก้าวหน้า breakthrough และมีความหวังว่าคดีจะถูกคลี่คลายอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามเมื่อนำรอยฝ่ามือไปตรวจสอบในฐานข้อมูลของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายก็ไม่พบข้อมูลที่ตรงกันนี่บ่งชี้ว่าผู้กระทำความผิดไม่มีประวัติอาชญากรรมมา ก่อนและไม่เคยถูกพิมพ์ลายนิ้วมือมาก่อนผู้ต้องสงสัยคนแรกคือสตีเวนซึ่งเป็นเพื่อนที่พบศพและแจ้งเหตุอาชญากรรมเขามาที่บ้าน2 ครั้งในวันนั้นซึ่งทำให้เกิดความสงสัยสตีเวนอธิบายว่าในตอนแรกเขาคิดว่าไบรอันและเบเวอร์ลี่แค่นอนหลับซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาไม่ได้แจ้งตำรวจจนกระทั่งภายหลังเมื่อเขาทราบว่ากำลังถูกพิจารณาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเขาก็รู้สึกตกใจช็อกและโกรธเคือง outrage ยืนยันว่าเขาใช้เวลาเกือบทั้งวันตกปลาอยู่คนเดียวริมแม่น้ำซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครสามารถยืนยันการปรากฏตัวของเขาได้ทำให้เขาไม่ น่ามีพยานหลักฐานยืนยันที่อยู่ alibi แม้จะมีการอ้างสิทธิ์ของเขานักสืบได้ตรวจสอบภาพจากกล้องจราจรเพื่อยืนยันว่าเขาอยู่ที่ไหนบันทึกภาพยืนยันเรื่องราวของสตีเวนแสดงให้เห็นว่าเขาใช้เวลาเดินทางไปและกลับจากสถานที่ตกปลาจริงๆการวิเคราะห์ลายนิ้วมือเพิ่มเติมได้เคลียร์คลีดเขาเนื่องจากลายนิ้วมือของเขาไม่ตรงกับที่พบในที่เกิดเหตุการทดสอบคราบเขม่าวดินปืนบนผิวหนังและเสื้อผ้าของเขาได้ผลเป็นลบ negative นอกจากนี้สตีเวนไม่มีความเกี่ยวข้องกับบริษัทก่อสร้างที่ซื้อรองเท้าบูทต่อและขนาดของรอยรองเท้าบูทต่อก็ไม่ตรงกับขนาดรองเท้าของเขาเมื่อไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงเขากับอาชญากรรมความสงสัยทั้งหมดที่มีต่อสตีเวนจึงถูกยกเลิกไป dismiss ในขณะเดียวกันนักสืบได้สัมภาษณ์เพื่อนบ้านเพื่อหาเบาะแสใหม่ๆเมื่อพวกเขาเคาะประตูบ้านของแดเนียลและเจนนิเฟอร์ ซึ่งอาศัยอยู่ตรงข้ามกับครอบครัวมาร์คพวกเขาก็ได้รับเบาะแสที่น่าสนใจ Promising Lead แดเนียลเปิดประตูและอธิบายว่าเจนนิเฟอร์ภรรยาของเขากำลังอยู่ที่ทำงานแต่เขายินดีที่จะตอบคำถามของพวกเขาเขาเปิดเผยว่าประมาณ 5:30 น.ในวันเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงที่ผิดปกติ unusual noises มาจากบ้านของครอบครัวมาร์คเสียงดังที่เขาตระหนักในภายหลังว่าเป็นเสียงปืนด้วยความอยากรู้อยากเห็นและระมัดระวัง cautious แดเนียลแอบมองลอดหน้าต่างและเห็นรถกระบะสีขาวจอดอยู่ใกล้บ้านของครอบครัวมาร์คเขามั่นใจว่ารถคันนั้นไม่ใช่ของคู่รักไม่กี่นาทีหลังจากได้ยินเสียงผู้ชายสองคนก็ออกมาจากบ้านแม้ว่าแดเนียลจะไม่สามารถมองเห็นพวกเขาได้ชัดเจน clear view เนื่องจากแสงสลัวก่อนรุ่งสางแต่เขาได้ให้คำอธิบายที่ละเอียด Detailed description ของคนขับรถกระบะตามที่แดเนียลกล่าวคนขับเป็นชายผิวขาวอายุประมาณ 40 ปีรูปร่างแข็งแรง Solid build ผมสีดำยาวมัดเป็นหางม้าและมีหนวดเขาได้สังเกตเห็นรอยสักที่มือซ้ายของผู้ชายคนนั้นด้วยแม้ว่าจะ ทำให้สามารถมองเห็นลวดลายได้ แม้ว่าข้อมูลนี้จะดูมีแนวโน้มที่ดี promising แต่เพื่อนบ้านคนอื่นๆ ก็ไม่มีใครรายงานสิ่งที่คล้ายกันเพื่อนครอบครัวและเพื่อนร่วมงานของไบรอันและเบเวอร์ลี่ก็ไม่สามารถระบุตัวบุคคลในวงของพวกเขาที่ตรงกับคำอธิบาย หรือขับรถกระบะดังกล่าวได้นอกจากนี้ ไม่มีกล้องจราจรใกล้เคียงใด ๆ ที่จับภาพรถคันดังกล่าวได้ทำให้นักสืบสงสัยว่า ผู้กระทำความผิดอาจใช้ถนนด้านหลังผ่านป่าเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับรถกระบะถูกขึ้นทะเบียนในระบบแจ้งเตือนทั่วเคาน์ตี้ แต่ก็ไม่มีเบาะแสใด ๆ เข้ามา ผู้ต้องสงสัยคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นระหว่างการสนทนากับนักสืบแม่ของเบเวอร์ลี่จำได้ว่าลูกสาวของเธอเคยพูดถึงเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อเจเรมี่ฟลิน2-3 เดือนก่อนเกิดเหตุอาชญากรมเจเรมี่อายุ 22 ปี เคยอยู่ในสายตาของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจากการค้ายาเสพติดผิดกฎหมายบ้านของเขา เป็นที่รู้กันว่ามีบุคคลที่น่าสงสัย suspicious individuals มาเยี่ยมบ่อยครั้งและเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ก็พูดถึงเขาในทางลบ negatively สิ่งนี้กระตุ้นให้นักสืบพิจารณาเจเรมี่เป็นผู้ต้องสงสัยที่เป็นไปได้ในคดีฆาตกรรมคู่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปเยี่ยมบ้านของเจเรมี่เขาไม่อยู่ในตอนแรก พวกเขาคิดว่าเขาอาจจะหนีไปหลังจากก่ออาชญากรรมการสอบปากคำเพื่อนบ้านเพิ่มเติม เผยให้เห็นว่าก่อนเกิดโศกนาฏกรรมไม่นานไบรอันและเบเวอร์ลี่ได้จัดปาร์ตี้เล็กๆ เจเรมี่ที่ไม่ได้รับเชิญ uninvited และอยู่ภายใต้อิทธิพลของยาเสพติดได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิด unexpectedly พยานบรรยายพฤติกรรมของเขาว่าก้าวร้าว aggressive เขาก่อกวนผู้หญิงบางคนดูถูกแขกและก่อให้เกิดความขัดแย้งในที่สุด เขาก็ถูกบังคับให้ออกไป แต่ก็ไม่ลืมที่จะสาบาน vowing ว่าคู่รักจะต้องเสียใจ regret it ในวันรุ่งขึ้นไบรอันและเบเวอร์ลี่พบว่ามีสิ่งของหลายอย่างหายไปจากบ้านของพวกเขารวมถึงโทรศัพท์มือถือและปืนพร้อมกระสุนที่เก็บไว้ในลิ้นชักตู้กับข้าวสงสัยว่าเจเรมี่เป็นผู้รับผิดชอบคู่รัก จึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับเขาพวกเขาไปที่บ้านของเจเรมี่และเรียกร้องสิ่งของของพวกเขาคืนอย่างใจเย็น calmly แต่หนักแน่น firmly โดยเตือนเขาว่าพวกเขาจะติดต่อตำรวจหากไม่คืนสิ่งของการคุกคามโดยไม่คิด impulsive threat นี้ที่กระทำต่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางอาชญากรรมอาจเป็นการกระทำที่เสี่ยง risky move เจเรมี่ปฏิเสธว่าห้าไม่ได้เอาอะไรไปและปฏิเสธที่จะคืนสิ่งของอย่างไรก็ตามในวันรุ่งขึ้นสิ่งของที่หายไปก็ถูกพบอย่างลึกลับ mysteriously ในสวนหลังบ้านของคู่รักไบรอันและเบเวอร์ลี่มั่นใจว่าเจเรมี่ได้นำมาวางไว้ที่นั่นในตอนกลางคืน แม้ว่าเหตุการณ์จะดูเหมือนคลี่คลายแล้ว แต่เบเวอร์ลี่ก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจ uneasy เธอเริ่มหวาดกลัว fearful การอยู่คนเดียวที่บ้านและเริ่มกระตุ้นให้สามีพิจารณาการย้ายไปอยู่ย่านอื่น เมื่อเจเรมี่กลับมายังเมืองในที่สุดหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายได้ควบคุมตัวเขาเพื่อสอบปากคำไม่นานก็เป็นที่ชัดเจน clear ว่าเขาได้เดินทางออกนอกเมืองไปเกือบ1สัปดาห์แล้ว โดยกลับมาในวันรุ่งขึ้นหลังจากเกิดอาชญากรรมเขาเดินทางไปอีกรัฐหนึ่งเพื่อเยี่ยมพ่อแม่ของเขาและอยู่กับพวกเขานาน6วันพยานหลักฐานยืนยันที่อยู่ alibi ของเขาได้รับการยืนยันจากพยานหลายคนและภาพจากกล้องวงจรปิดของบาร์แสดงให้เห็นว่าเขาดื่มกับเพื่อนๆในคืนเกิดเหตุ นอกจากนี้การวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าลายนิ้วมือและรอยฝ่ามือของ เจเรมี่ไม่ตรงกับที่พบในที่เกิดเหตุ เมื่อไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงเข้ากับอาชญากรรมเจเรมี่จึงถูกตัดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย Rule out as a suspect เมื่อนักสืบใช้เบาะแสอื่นๆจนหมดแล้วพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับไปหาแดเนียลพยานคนเดียว โดยหวังว่าเขาอาจจะจำรายละเอียดใหม่ๆได้ในระหว่างการเยี่ยมติดตามผลครั้งนี้เรื่องราวของแดเนียลเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เชง เขานึกขึ้นได้ว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดรวมถึงสิ่งที่พวกเขาสวมใส่ด้วยเขาถึงกับบรรยายผู้ชายคนหนึ่งที่ออกมาจากบ้านและสังเกตเห็นรอยแผลเป็นบนแก้มของเขานี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจ Surprising Shift เนื่องจากแดเนียลเคยระบุว่าใบหน้าของผู้ชายถูกปิดบังด้วยฮูดนักสืบคนหนึ่งขอให้แดเนียลชี้หน้าต่างที่เขาใช้มองระหว่างเหตุการณ์เมื่อตรวจสอบมุมมองนักสืบตระหนักว่าแม้จะเป็นเวลากลางวันแต่ก็ยังยากที่จะมองเห็นรายละเอียดที่ชัดเจน Clear details ของใครบางคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าอาชญากรรมเกิดขึ้นเมื่อรุ่งเช้าความไม่สอดคล้องกัน discrepancy นี่บ่งชี้ว่าแดเนียลอาจไม่ได้พูดความจริงแต่ทำไมเขาถึงโกหก เขาอาจมีส่วนร่วมในอาชญากรรมหรือไม่ เมื่อนักสืบขอตรวจสอบรองเท้าของแดเนียลเขาได้นำรองเท้าผ้าใบรองเท้าบูทต่อและรองเท้าทางการหลายคู่มาให้แต่ไม่มีคู่ใดที่ตรงกับรอยเท้าที่พบในที่เกิดเหตุแม้จะเป็นเช่นนั้นเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงไป Changing Story และพฤติกรรมที่น่าสงสัย Suspicious Behavior ของเขาก็นำนักสืบไปสู่การตรวจสอบเขาอย่างละเอียดมากขึ้นประวัติของแดเนียลนั้นน่าหนักใจอย่างยิ่ง Deeply Troubling เขาเกิดในปี 1966 เป็นลูกคนสุดท้องในครอบครัวทหารชีวิตของเขาพลิกผันไปในทางที่มืดมิด Dark Turn ตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อพ่อแม่ของเขาหย่าร้างกันตอนที่เขาอายุเพียง4 ขวบเขากับพี่สาว3คนถูกทิ้งให้อยู่ในการดูแลของแม่ในขณะที่พ่อของเขาแต่งงานใหม่และแสดงความสนใจในตัวพวกเขาน้อยมาก เมื่อถึงเกรด 9 แดเนียลก็ลาออกจากโรงเรียนเริ่มหนีออกจากบ้านและเข้าไปเกี่ยวข้องกับการขโมยและยาเสพติดเมื่ออายุ 18 ปีเขาถูกจับกุมในข้อหาปล้นครั้งแรกแต่พ่อที่ห่างเหิน Estranged ของเขาได้เข้ามาช่วยทำให้เขาไม่ต้องติดคุกแต่ได้รับโทษทัณฑ์บนซึ่งน่าจะมาจากความรู้สึกผิด guilt แม้จะเป็นเช่นนั้นแดเนียลก็ยังคงมีปัญหาทางกฎหมายบ่อยครั้ง โดยมีโทษจำคุกเพียงเล็กน้อยสำหรับอาชญากรรมของเขา ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 แดเนียลย้ายไปฟลอริดาเพื่ออยู่กับพ่อของเขาซึ่งพยายามช่วยเหลือเขาโดยการจ่ายค่าโปรแกรมบำบัดที่แพง expensive และช่วยเขาหางานที่มั่นคง steady work อย่างไรก็ตามภายใน 6 เดือนแดเนียลก็ถูกจับได้ว่าขโมยของและค้ายาเสพติดอีกครั้งพ่อของเขายอมแพ้ gave up และส่งเขากลับไปอยู่กับแม่ของเขาในเวลานั้นสุขภาพจิตของแดเนียลก็แย่ลง deteriorated เนื่องจากการติดยาภายใน1 ปีเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภทและได้รับยาแต่เขาก็ไม่ค่อยทานยาตามที่สั่งแทนที่จะเป็นเช่นนั้นเขามักจะผสม ยาเข้ากับแอลกอฮอล์ซึ่งนำไปสู่การระเบิดอารมณ์ที่รุนแรง violent และก้าวร้าว aggressive ในเดือนกรกฎาคม 1991 ระหว่างการโต้เถียงที่ดูเดือด Heated Argument กับแม่ของเขาแดเนียลก็คว้ามีดและโจมตีเธออย่างกระทันหัน Suddenly แทงเธอเกือบ 30 แผลเธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุในระหว่างการพิจารณาคดีแดเนียลอ้างว่าเขาได้กระทำภายใต้อิทธิพลของเสียงในหัวของเขาซึ่งเขาบอกว่าได้สั่งให้เขาฆ่าเธออย่างไรก็ตามจิตแพทย์ที่ศาลแต่งตั้งวินิจฉัยว่าแดเนียลรู้ดี fully aware ถึงการกระทำของเขาและดังนั้นจึงต้องรับผิดชอบทางกฎหมายสำหรับการฆาตกรรมเขาถูกตัดสินจำคุก 20 ปี แม้จะถูกตัดสินจำคุกแดเนียลก็ได้รับการปล่อยตัวโดยมีทัณฑ์บนในปี 2006 หลังจากรับโทษน้อยกว่าระยะเวลาเต็มในขณะที่ถูกคุมขังแดเนียลก็เริ่มติดต่อกับเจนนิเฟอร์และทั้งสองก็พัฒนาความสัมพันธ์ฉันชู้สาวเธอรอการปล่อยตัวของเขาและเมื่อเขาได้รับการทัณฑ์บนพวกเขาก็แต่งงานกันแดเนียลก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของเธอในเมืองเล็กๆแห่งแกรมในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ครอบครัวมาร์กย้ายเข้ามาการย้ายไปอยู่ต่างรัฐแดเนียลได้ละเมิดทัณฑ์บนของเขาเขาควรจะถูกจับกุมทันทีแต่การละเลยของตำรวจ Police Negligence และข้อผิดพลาดทาง เทคนิค Technical error ทำให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับได้ไม่ทราบด้วยเหตุผลใดลายนิ้วมือของแดเนียลถูกลบออกจากฐานข้อมูลอาชญากรโดยบังเอิญ accidentally ซึ่งทำให้เขายังคงไม่ถูกตรวจพบแม้หลังจากพบรอยฝ่ามือเปื้อนเลือดที่เกิดเหตุอาชญากรรมของครอบครัวมาร์คดูเหมือนว่าทุกปัจจัยกำลังทำงานเข้าข้างเขา การสอบสวนเพิ่มเติมเผยให้เห็นว่าแดเนียลเคยทำงานช่วงสั้นๆที่บริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งซึ่งได้ซื้อรองเท้าบูททำงานหายากที่เชื่อมโยงกับอาชญากรรมอย่างไรก็ตามหากไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม concrete evidence นักสืบจำเป็นต้องดำเนินการอย่างระมัดระวัง carefully เพื่อหลีกเลี่ยงการแจ้งเตือนแดเนียลหรือผู้สมรู้ร่วมคิดที่เป็นไปได้ของเขาคือเจนิเฟอร์ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2007 แดเนียลถูกเชิญไปที่สถานีตำรวจโดยมีข้ออ้างว่าจะช่วยในการสร้างภาพสเก็ตของผู้ต้องสงสัยที่เป็นไปได้เขาตกลงอย่างกระตือรือร้นและใช้เว ลาประมาณ1ชั่วโมงในการบรรยายและช่วยวาดภาพบุคคลที่ถูกสร้างขึ้น Fabricated Individuals ในขณะที่เขากำลังยุ่งอยู่เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็เข้ามาในห้องและพูดขึ้นมาอย่างเป็นกันเอง casually mentioned ว่าพวกเขาจำเป็นต้องเก็บลายนิ้วมือของแดเนียลเพื่อตัดเขาออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยแดเนียลลังเล hesitated แต่ในที่สุดก็ตกลงด้วยความมั่นใจว่าไม่มีร่องรอยของเขาเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุ หลังจากพิมพ์ลายนิ้วมือเจ้าหน้าที่ได้กล่าวขึ้นอย่างเป็นกันเอง casually ว่านักสืบพบรอยฝ่ามือเปื้อนเลือดที่ไม่รู้จักที่บ้านของครอบครัวมาร์คแดเนียลตัวเกร็งอย่างเห็นได้ชัด visibly tense และเริ่มอธิบายว่าเขาเป็นเพื่อนกับครอบครัวมาร์คและมักจะไปเยี่ยมบ้านของพวกเขา ซึ่งรอยพิมพ์ของเขาอาจถูกทิ้งไว้เจ้าหน้าที่ปลอบโยน reassured him โดยระบุว่ารอยฝ่ามือนั้นมาจากผู้กระทำความผิดอย่างชัดเจน clearly นักสืบอีกคนหนึ่งก็เปลี่ยนบทสนทนาไปสู่ประวัติของแดเนียลและพูดถึงอาชญากรรมที่เขาเคยกระทำทำให้แดเนียลยอม รับว่าเขาได้ฆ่าแม่ของเขา เขาเริ่มเล่ารายละเอียดของอาชญากรรมนั้นด้วยความกระตือรือร้นที่น่าตกใจ Unsettling enthusiasm ยิ้มขณะที่เขาบรรยายแสดงให้เห็นสัญญาณของโรคจิตเภท Psychopathy ในขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ต่อกำลังเปรียบเทียบรอยพิมพ์องค์แดเนียลกับที่พบในที่เกิดเหตุและผลลัพธ์ก็ออกมาตรงกันอย่างสมบูรณ์แบบ Perfect Match นักสืบเผชิญหน้ากับแดเนียลด้วยหลักฐานและท่าทางที่หยิ่งผยอง Smug Demeanor ของเขาก็เปลี่ยนเป็นความโกรธจัด Rage อย่างรวดเร็วก่อนที่เขาจะตอบสนองเจ้าหน้าที่ก็ใส่กุญแจมือเขาและจับกุมเขาด้วยหลักฐานที่ท่วมท้น Overwhelming Evidence ที่อยู่ตรงหน้าแดเนียลไม่มีทางเลือกนอกจากจะสารภาพ Confess เขาอธิบายว่าในคืนก่อนเกิดเหตุอาชญากรรมเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงที่บาร์ดื่มและเสพยาเมื่อเงินหมดเพื่อจ่ายค่าเครื่องดื่มพนักงานบาร์ก็ไล่เขาออกขู่ว่าจะโทรเรียกตำรวจด้วยความโกรธเกรี้ยว Fit of Rage แดเนียลจำได้ว่าเขาเคยสักให้ไบรอันเพื่อนบ้านเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งเป็นการกระทำที่เป็นมิตรอย่างไรก็ตามแดเนียลตัดสินใจว่าเขาควรจะได้รับค่าตอบแทนสำหรับงานนั้น และเรียกเงิน 50 ดอลลาร์โดยพลการ arbitrarily ติดอาวุธด้วยปืนพกลูกโม่ของเขา เขาไปที่บ้านของครอบครัวมาร์คเวลา 5 นาฬิกาในขณะที่ทั้งคู่ยังหลับอยู่ไบรอันที่หงุดหงิด annoyed กับการมาเยือนแต่เช้าตรู่เปิดประตูและเผชิญหน้ากับการเรียกร้องเงินของแดเนียลทันทีไบรอันที่สับสน confused และหงุดหงิด frustrated ปฏิเสธบอกแดเนียลให้กลับมาหลังจากที่เขาหายมึนแต่แดเนียลก็ยืนกรานเพื่อลดสถานการณ์ไบรอันตัดสินใจที่จะจ่ายและไปเอาเงินจากห้องอื่นขณะที่แดเนียลเดินออกไปเขาก็แสดงความคิดเห็นที่ไบรอันรู้สึกไม่พอใจ offensive ทำให้ความโกรธจัด fury ของแดนี ยลปะทุขึ้นในเสี้ยววินาทีเขาชักปืนออกมาและยิงไบรอัน3ครั้งที่ด้านหลังเสียงปืนปลุกเบเวอรี่ให้ตื่นขึ้นมาดู เธอเห็นสามีของเธอนอนอยู่ในกองเลือด โดยมีแดเนียลยืนอยู่เหนือเขาพร้อมปืนในมือ เมื่อตระหนักถึงอันตรายเธอพยายามหนีเข้าไปในห้องนอน แต่แดเนียลยิงเธอ3ครั้งที่ด้านหลังก่อนที่เธอจะหลบหนีไปได้ เมื่อตระหนักถึงความมหันต์ enormity ของสิ่งที่เขาเพิ่งทำลงไปแดเนียลก็กลับบ้านและขอให้เจนนิเฟอร์ภรรยาของเขาช่วยทำความสะอาดที่เกิดเหตุน่าตกใจ Disturbingly เจนนิเฟอร์ดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้าน unfazed กับการกระทำของเขา พวกเขาร่วมกันย้ายร่างของเบเวอรี่เข้าไปในห้องนั่งเล่นวางไว้ข้างไบรอันและคลุมทั้งสองด้วยผ้าห่มเป็นเจนนิเฟอร์ที่แนะนำให้ใช้ไม้กวาดเพื่อลบรอยเท้าเปื้อนเลือดเธอยังเช็ดพื้นผิวเพื่อลบรอยนิ้วมือแม้ว่าเธอจะพลาดรอยฝ่ามือที่สำคัญ crucial ไปหนึ่งจุดเมื่อการทำความสะอาดเสร็จสิ้น แดเนียลก็ทิ้งอาวุธสังหารโดยการโยนทิ้งลงในแม่น้ำใกล้เคียงแม้จะมีความพยายามอย่างกว้างขวาง extensive efforts โดยนักสืบปืนพกลูกโม่ก็ไม่เคยถูกกู้คืนแดเนียลถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีโอกาสได้รับการทัณฑ์บนเจนนิเฟอร์ภรรยาของเขาแสดงความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง Deep Remorse โดยอ้างว่าเธอช่วยเขาด้วยความกลัว Fear ในความปลอดภัยของเธอ เธอถูกตัดสินจำคุก1 ปีในข้อหาทำลายหลักฐาน Tampering with Evidence ในปี 2015 ขณะปรับปรุงทรัพย์สินที่แดเนียลเคยอาศัยอยู่กับแม่ของเขาเจ้าของบ้านใหม่ได้พบกับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว Chilling Discovery ระหว่างการขุดลอกสวนหลังบ้านพวกเขาพบซากศพของมนุษย์ Unearthed Human Remains การวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าซากศพนั้นเป็นของเพื่อนบ้านสาวคนหนึ่งที่หายตัวไปในปี 1990 นักสืบตัดสินว่าแดเนียลเคยมีความสนใจในตัวผู้หญิงคนนั้นในเชิงชู้สาว แต่หลังจากที่เธอปฏิเสธการรุกคืบ Advances ของเขาเขาก็ตอบโต้ด้วยความรุนแรงถึงตาย Lethal Violence เขาฝังศพของเธอไว้ในสวนหลังบ้านแอร์มาของเขาซึ่งมันถูกซ่อนอยู่เป็นเวลาหลายทศวรรษอาชญากรรมนี้ทำให้แดเนียลได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตเป็นครั้งที่สอง